ตีตี้
โตโต้
สามพี่น้องไดโนเสาร์ชวนพวกเราผจญภัย ตาตาอ่อนหวานสดใสมีจิตใจที่อ่อนโยน พี่ติตี้ฉลาดรอบรู้แก้ปัญหาด้วยสมอง พี่โตโต้นั้นชอบลอง สิ่งใหม่ๆที่ท้าทาย
ตาต้า
ตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนไปล่องแก่งกัน
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้จะได้ทำอะไรสนุกสนุกอีกนะ
โอ้โห ลำน้ำข้างหน้าสวยมากเลย
ตาต้าว่าน้ำแรงแบบนี้ดูน่ากลัวมากกว่านะ
น่ากลัวที่ไหน พี่ว่าถ้าได้ลงไปพายเรือน่าจะตื่นเต้นดีนะ
ตาต้าไม่ลงไปด้วยหรอก
ลำน้ำข้างหน้าเราเขาเรียกกันว่าแก่ง การเอาเรือลงไปพายเขาเรียกว่าล่องแก่ง
แก่งก็คือแหล่งน้ำที่มีหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ โผล่กลางลำน้ำทำให้น้ำที่ไหลเชี่ยวอันตราย บางแก่งก็เป็นต้นน้ำช่วยสร้างความชุ่มฉ่ำมากมายล่องแก่งนั้นแสนท้าทายเราต้องใช้อุปกรณ์ป้องกัน
อ๋อ แก่งก็คือแหล่งน้ำที่มีหินโผล่กลางน้ำ และพี่ตีตี้ไปรู้มาจากไหนเหรอ
พี่เคยดูสารคดีที่บ้านเจมส์นะ
งั้นพี่จะไปเอาเรือมาล่องแก่งตาต้าไม่ลงแล้วติตี้จะลงกับพี่ไหม
การล่องแก่งนั้นอันตรายนะพี่โตโต้ พี่รู้จักวิธีควบคุมเรือในน้ำเชี่ยวแล้วเหรอ
พี่ว่าไม่น่ายากนะ
ตาต้าจะไม่ยอมให้พี่ตีตี้พี่โตโต้ไปล่องแก่งถ้าไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน
ตาต้าพูดถูก เราต้องมีอุปกรณ์ป้องกันอันตราย
ได้เราไปหาอุปกรณ์ป้องกันมาใส่กัน
ตาต้าดูนี่ เรามีอุปกรณ์ป้องกันครบแล้ว ทั้งหมวกกันน็อกและเสื้อชูชีพ พี่เตรียมไว้ให้ตาต้าด้วยนะเผื่อจะเปลี่ยนใจอยากล่องแก่งด้วย
ตาต้าขอดูก่อนนะ
งั้นเราไปล่องแก่งกันเลย
เดี๋ยวตอนพี่กับพี่โตโต้ล่องแก่ง ตาต้าก็เดินตามดูเราไปเรื่อยๆ
ระวังตัวด้วยนะ
อืมอืม โอ้โหน้ำแรงมาก
ช่วยกันพายเร็ว
ระวังหินก้อนใหญ่ข้างหน้านะ
เว้ยหินก้อนใหญ่มากจะหลบพ้นไหมเนี่ย
ต้องหลบให้พ้น ช่วยกันพายเร็วพี่โตโต้
จะชนแล้วหลบเร็ว
เตรียมรับแรงกระแทก
เป็นยังไงบ้างพี่ตีตี้พี่โตโต้บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่หรอกแค่ตกใจน่ะ
การล่องแก่งเราจะเผลอไม่ได้เลย
เรามีประสบการณ์แล้วต่อไปจะไม่เกิดขึ้นอีกแน่นอน
เดี๋ยวเราจะลองอีกครั้งหนึ่งตาต้าสนใจจะลงมากับเราหรือยัง
ก็เริ่มสนใจนิดหน่อยตาต้าขอช่วยดูต้นทางนะ
เอาสิงั้นก็ไปลุยกันเลย
เว้ยน้ำแรงมาก
เกาะแน่นๆตาต้า
เรากำลังจะเจอหินก้อนใหญ่ทางซ้าย มีหินก้อนใหญ่ทางขวา
อืมหลบหินทางขวาได้แล้ว
เราล่องแก่งสำเร็จแล้ว
ถ้าน้องๆเห็นน้ำเชี่ยวก็ไม่ควรจะลงไปเล่นและทุกครั้งที่เล่นน้ำก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันการจมน้ำนะครับ